สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ฮะ มาพากันมาหยัง โอ้ หมากม่วงอันนี้ หมากม่วงน้ำดอกไม้ได้ หมากม่วงน้ำดอกไม้ เป็นดอกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กล้วยหอมก็เป็นหมากแล้วเนาะ โอ้ย โดนได้บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งสวน แต่ว่ามันหกละ มันอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง มันเปียกก็เลยบ่ได้เข้ามา มันบวมน้ำ มันเปียกก็เลยบ่ได้ค่อยเข้ามาเนาะ มาเด็ดเอาผักบุ้งก่อนมานี่ ไม่ใช่บ่มี นี่นะตัวมันแตกใหม่ มาเด็ดเอาผักบุ้งพ่อแม่พี่น้อง มาเด็ดผักบุ้งเมือลวกกินกับน้ำพริกแมงกะดา แมงดา บ่ต้องเอาแก่เด้อ บ่ตัดนะ ตัดทีหยัง มาก็ลวกกินโลดแล้ว โอ้ย ยังกัด
บ่นั่นมาเนาะ
หญ้าทาง <laughs> หญ้าทาง นึกว่านั่น <laughs> นึกว่ามีแนวกัดจะดอก อ่ะ เอาเมือจักกำหนึ่ง โอ้ ต้นผักคะก็ใหญ่แล้วเนาะ ต้นอันนี้อิหยัง เพิ่นฮ้องอิหยังนะเฮ้ย ต้นกระเจี๊ยบเนาะ ผักบุ้งแล้วพ่อแม่พี่น้อง งามงาม บ่ เอาเลย เจ้าอย่าเหยียบมันหลายนี่ ทางนี้ยอดบักนอนนะ เอาโลดทางก้นนะ บ่แม่นนำก้นเลย ทางก้นเลย ปลูกหมากหุ่งกะดกดกเนาะ เดี๋ยวเราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่ง นั่นแหละ แถวนั้นแหละ บ่ เธอถือขังนะ โอ้ มันก็เบิ่งกว่าเนาะ ยอดตัวใดมันงามหั่นเด้ เปียกคือกันตัว บวมน้ำเนาะ เปียกว่าซะ อันนี้กล้วยหยังตัวนี้ กล้วยหอม มีแต่กล้วยหอมเนาะอันนี้ แต่กล้วยหอมพ่อแม่พี่น้อง มันเริ่มค่ำแล้วได้ ป้าลุงเลย มันเริ่มค่ำแล้วมันก็เริ่มมีมด มีแมง มียุง มีหยังแล้วนี่เนาะ ได้แล้วบ่กำนั่น ได้แล้วก็พอ เอาไปหลายกินบ่เบิดมันจะเหี่ยว หมากหุ่ง หมากหุ่งสุกปะสาวทองเลย น่ะ ต้นนี้ก็จะล่มไป จะล่มเลย มันแซ่บแต่มันแก่แล้วค่ะ เอามาเบิดหาข้างนะพร้อมไป ตัวนี้หนักเน่าแล้ว เน่าแล้ว เอาอีกข้างนึงนะ เออ นั่นแหละ เน่าอะ เน่าก็ปิดถิ่มได้ ออกมาเลย แต่หญ้าแต่ตอง นี่พี่น้อง ไปหาเบิ่งหมากสีดา นกแอ่นได้ นกแอ่นบ่เพิ่นว่า
มันเป็นสามก๊อกแล้วม่วง
น้ำดอกไม้ได้เป็น มีแต่น้ำดอกไม้ได้เป็น มันบวมเลยนี่ ฝนเพิ่งบ่ตกมื้อนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตกเนาะฝนนั่นน่ะ หว่านเจ้าเราขึ้น นั่นเฉยน้องข่อยเราได้เหงาเดียวนะ มันดินบ่งาม
ดูแล้วก็ไม่ใช่เป็นสองเบี้ย
ขี้หมิ่นขึ้น โอ้ เบิ่งหูหอยก่อน พี่น้อง นี่ มีบวบน้อยพร้อมบัดนี้ เด้ บวบมันขึ้นอีกละใบ ว่าเนี่ยบวบ พางบวบมันขึ้นอีกละ ผู้ หมากหุ่งพ่อแม่พี่น้อง หมากหุ่งเนาะ ผู้ ดกดก ผู้ มีแต่ต้นดกๆ เนาะ มีบ่ เห็นบ่หมากหุ่งนำแน่ต้นนั้นกระดกเจ้า ไปยังอะนะ ฮะ เป็นยังนะ เนาะ ออกทุกวีเบิ่งแน่ ต้นนั้นกับต้นหมากหุ่งนะ หมากละมุดนะ หมากหุ่งดกก็ดี เป็นตากินอยู่หมากหุ่งนะ จักมันสิอยู่ได้
หมากหุ่งอันไหนหมากน้ำของมีบ้านหนูบ่ได้ปลูกเลย เก็บไว้ ปลูกยามแล้ง
จักมันสิอยู่ฮอดได้มื้อใดละ กกหุ่ง
ยังท่วมใจอยู่ ดอกว่าเยอะละ
เบี้ยมันเบิดดอก
เอาไปตัดทิ้งยังไง
มีแต่กล้วยหอม ไผสิมาตัดเอาหญ้านี่
ติดกันเลย
มันโพดเนาะ ถี่โพดเนาะ พอมันใหญ่แล้วมันสิถี่โพดเลยนี่ ข้าวหอมมันเตี้ยเนาะ
เออ ติดข้าวหอมดิ เป็นแล้วอยู่
โอ้ ลูกช่างเตี้ย ระวังงูอีกเด้อ เจองูอีกแล้ว เอา เอา กบ กบ กบไป กบไป กบ กบ มันตื่นเด้ เอามาหุงนะ ใส่ถุงให้พร้อม เอาใส่ถุงให้อันนั้นนะ ใส่ถุงให้ลูกช่างเตี้ยนะ
ได้บ่
ไปได้บอกเราเอาไปกิน อันนี้ผักบุ้งใส่ถุง แซ่บบ่ หวานบ่ หวานเนาะ คือหอมได้ค่ะ
หอมจริงๆเนาะ
ลองชิมมึงนี่ มาเขียบไม่ใช่เหรอนี่ สุกไปได้นี่
จะคมดอกมันบางอะ เห็นแล้วเนาะ
อุ้ย กะเฮ็ดแบบ
มันบางค่ะ มันได้กินน้อย เอ้า มันได้กินได้นะ อย่างเนาะ
แบบนี้ละ ปอกอันนี้ให้กินนะ เอามาใส่
สุก
อ๋อ สุกแล้ว บ่สุกจังใด หยิบจนมอมเพราะว่าบ่สุก
อะไร เออ
มาใส่
เป็นเก็บโบโดน
เก็บยังวะ
เก็บโบโดน
เก็บชีส ใส่เมื่อไรเรา
เมื่อชีสนะ
ไข่มา น้ำล้างตีนมัน เอามาลวกกิน เอาให้สุก สบายดีฮัม สบายดี
สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
โอ้ <laughs> มานอนเฮือน ออกมาแล้วบ่เขาน่ะ
หากะเกรยเกรว
เออ กิน เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกพอตัว หงน้อยเฮ้ย เก็บเอาหงอยู่หลังสวนน่ะ
บ่ตู้ เจ้าเอาไปตู้ไปเป่าบ้านนั่นน่ะ บ่ได้มีหยังบ่
บ่
มีเทียนมีหยังเข้าไปเอาขึ้นบ่
เออ ว่าขึ้นอันนั้นบ่
ขายแล้วนะ
มีขันห้า
เฮาเอาของเรามีบ่
มีคือกัน เข้าไปเอาขึ้นบ่ หรือเขาซื้อไป
ซื้อไปก็ได้
ก็ได้
เออ ปื้นมาเสียประตูไปพุ่นน่ะ
เอ๊ะ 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 เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังเด้นั่นนะ
บัวจะแค่ต้มกบอะเนาะ บัวหอมเจ้าเวียดออกเนาะ
บ่ใช่หยังนะ ระวัง <laughs> ยันพิษระวัง
ว่าบัวน้อยได้เยอะ
ให้แม่ตู้ แม่ตู้เรานั่นอยู่ ผักบัวเราซื้อมาบ่ได้ขาด
ต้มกบได้นะ กูน่ะมา
มา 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 กินข้าวมา
ไปว่าวันมันบ่น่ะ
กับต้มกบได้ไหมเนี่ย
เวอร์ลงเพศแล้วได้เดือนหนึ่งเดือนปลาย
เจน เจน ไป ไป
ใส่มะขามส้มห้วยห้วย
อันนั้นไม่ใช่เนี่ย บ่พาไปนำบ่ไปนะ
ฮะ
บ่พาไปนำบ่ไป
เออ
เฮ้ยบาง
ไปแม่ตู้ มันจองแข่งเจ้าขึ้นนะตู้
ขึ้นเมื่อในเงินอะไรขึ้นนะ
ไปแม่ตู้ อ้าว ขึ้นได้เฉย ขึ้นได้เฉย เงินจันจำน้ำกบป้อนข้าวหลานนะ
บ่กิน
อย่าเฮ็ด มันจะเอามีดมันผ่านหมากนั่น ว้าว บักแน่มันจะเฮ็ดอยู่นะแม่ตู้ เห็นบ่ โปนโปนโปน มาบัดนี้ ตัดภาพมาอยู่กับลูกสาวพี่ได้บัดนี้เนาะ ฮ้อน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  ใช่ไอ้บิวไปใช้ค่ะนี่ บ่ลูก เจน ไอ้บิวไปใช้ หึ ไอ้บิวไปใช้นี่นะ เจนนี่ ไฟสายนี่ ไอ้บิวไปอาบน้ำนำแม่ไปบ่ หืม บ่แน่ ไปยะอยู่ นานนานนาน มาคักดอกยาฆ่าหนูนี่เนาะ เมื่อยเด้ เมื่อยนำคนน้อยเด้ มานี่ น่ะ นาน เบิ่ง คือดื้อแท้ สิเอาขนมปังไปกินบ่บัดนี้ เอาไป เออ ชมเชยดิ อย่า เบิ่ง ตีคนกันนะมื้อนี้ ฮะ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ฮะ ขนมปังให้ไผ ดีสั่งขนมปังบ่ โอ้ย <laughs> เจ้าสิกินบ่ แม่สิให้กินนี่ เจ้าสิกินบ่ ยานี่ เจ้าสิกินบ่ ฮะ ฮะ โทรศัพท์ไผเฮ้ย โทรศัพท์ไผตะริงตะริงอยู่นะ ฮะ ไปไปไปลูก
ว่าเลยว่ามันมัน
ย่างแต่พุ้น ย่างแต่พุ้น แอมอ้อมมาพี่ ไปลูกไป ไป ไป
ที่หรอ มันสีไรบ่สีหรอ
หอมเลย
น่ะ ใช่บอกว่า
แล้วบอลหมดแล้ว
สิชั่งน้ำหนักบ่บัด ฮะ บ่ลูก
เจ้าขึ้นเบิ่งคักไหน
เจน
แล้วขึ้นเบิ่งคักปานไหน
มา
ขึ้นเบิ่งคักปานไหน
นี่ นี่ นี่
เอาขึ้นเบิ่งคัก
โอ้ย ก็บ่ให้จับ อันยิ้มหวานแน่ สิถ่ายรูปให้นี่ ยิ้มหวาน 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 จุ๊บมัว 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 อ่ะ จุ๊บมัวนะ จุ๊บมัวนะ โอ้ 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 อุ้ย อ่ะ จุ๊บมัว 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 อุ้ย อ้า เฮ้ย สั่งเลย ตะติง ดุม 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 ผลสุดท้ายเฮา <laughs> ผลสุดท้ายเฮาก็ได้เมือพร้อมกันแล้วนี่ นี่ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
ตุ้ม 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 ตุ้ม
ถ้าขัดใจหน่อยหนึ่งบ่ได้ได้ให้เราได้
ติงตุ้ม
เอ้า เอ้า
ตุ้ม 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 ตุ้ม
โอ้ย ใช่นางวิวไปใช่
เจ็บแล้ว มาขอนี่เล่ไว้เก็บไว้ที่
มันไปใส่ อาบน้ำแม่นบ่ อ้า พอดหนึ่งใน
เต้
เต้
เต้ เต้ เต้ ตุ้ม
โอ้
ตุ้ม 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 ตุ้ม
จุดมาดิ จวดไปเลยนะ
ชัว
เฮ้ย จังดิ บั้งไฟขึ้นดิ ชวดเด้อวะ
ตึง ตึง ตึง
เขาเมื่อยหลายๆ ลูก เออ เมื่อยอะไร เขาเมื่อยหลายๆ เหื่อแตก เหื่อแตกมึงเนี่ยฮะ ถ้าบ่เฮ็ดก็ได้
นั่นๆๆ บ่เฮ็ด เอา
สิประมาณนี้นี่ สิประมาณนี้นี่
เบิ่ง เบิ่ง
เฮ้ย ตึ๊ดติงดุ่มเลย
เต้ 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 ดุ่ม
เพิ่นพอดแล้วเพิ่น เพิ่นพอดแล้วเพิ่น
ปล่อยลงมาเนี่ย
เอ้ย อ่ะ ปล่อยลงมาดิ
เป็นอะไรแน่เบิ่ง งาน งานก็สิเป็นจังซั่นเลย ปล่อยลง
มันแม่จ้าจ้าเร็ว จ้า
จ้า
จ้า จ้า จ้า
โอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตก
ฮ้อนเลย กินแม่มลูก กินแม่ม หันเบิดพลังมันกินแม่มบ่เนาะ เบิ่งแน่ฮะ พอมันเบิดพลังแล้วมันก็มานอนด้วย กินแม่มมานะ นาน เบิ่ง
ผัวก็ว่าอุ้มหลานอุ้มจบดีได้ เบิ่งน่ะเป็นตาย้าน ชอบจิเป็นตาเจ็บจ้ำมันวะ จบดีแน่
มันบอกนะ ผัวสาวเงิน
เบิ่งแต่ละคลิป
ผัวสาวเงิน ผัวสาวเงิน โทรบอกสาวเงินว่าอุ้มหลานดีๆ แน่ว่ะ เป็นแต่เจ็บเป็นแต่ปวดว่ะ โอ้ย มันมักแบบนี้ กับเฮาเบิ่งในกล้องมันก็คือแฮงใด มันก็ฮู้อยู่เนาะ
แต่ปวดแท้ เฮ็ดจังดีในกล้องนะ
มันบ่เจ็บนำดอกพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันเจ็บมันไห้แล้ว อันนี้มันบ่ไห้
อันนี้ค่ะ โอ้ย ฮ้อน
จมเด้ เปิดได้พัดลมนะ ฮ้อนเด้ ใจสิขาดเลยค่ะ เออ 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 อ่ะ ฮอด ฮอด เกเล่นเก เกเล่นเกเลย เงิน ล็อกไว้ในประตูนะ ถ้ามันออกไปพุ้นเลย มันเข้ามาบ่ได้ มันไห้รถ ล็อกไว้มันแล้วซะ
มันก็เริ่มดีแบบป้าคือว่ามันสิเปื่อยลงเนาะ จังหน่อยเป็นยังไง
เดี๋ยวก็เมือละ
คืออยากกินข้าว เอ๊ะ ไงเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ ป้าลุงเอ้ย ป้า โอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไปก่อนแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ